เล่นน้ำโดนจับตัวไป จอสวัสดีครับ
ตัวร้อนอยู่
ไม่ยอมไม่เยอะเปล่า โอ้ยทุกคนฟ้าครึ้มมาทุกคนนั้นดูดิ วันที่น้องโดนจับตัวไปคือฟ้าครึ้มมากทุกคนไม่รู้จะเกิดสิ่งไม่ดีหรือเปล่า
ภาษาคนแหละ
我去碰垃圾，过去弄呢，你去弄弄路呢，你去弄碰垃呢，
อ๋อ
我红了嘞。
อ๋อทุกคน
我通开，ชอบเจละยี่ชอบเจละยี่โอ้โอเคโอ้โหพิงโกพิงโกพิงโกโอเคมีพวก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 โอเค
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะฮะวันนี้ผมก็พาพี่ทุกคนนะมาหาคุณลุงเพื่อให้คุณลุงทุกคน คุณลุงเลี้ยงผีให้คุณลุงเลี้ยงผีช่วยผมในการตามหา น้องลิ้นดำหรือว่าเด็กลิ้นดำที่หายตัวไปนะที่ <coughs> ผมลงคลิปไปนะ ไปหาน้องแต่ว่าไม่เจอน้องไปเจอเพื่อนน้องเพื่อนน้องบอกว่า น้องโดนจับตัวไปไม่รู้ว่าเป็นไอ คนชุดดำแล้วก็ใส่หมวกง่อมหรือเปล่าที่เป็นหมอผีหมวกง่อมมาทุกคนที่เราตั้งชื่อมันนะ หมอผีหมวกง่อมอะจำตัวไปหรือเปล่าทำให้เรา ต้องตามรีบตามตัวน้องคนนั้นเพราะว่าจะเกิดความเสี่ยงถ้าไอหมอผีคนนั้นมันจับตัวไปแล้วมันทำพิธีไม่เจ็บไม่ดีไม่ร้ายอย่างเงี้ยทุกคนนะ มันทำให้แบบว่า น้องเกิดอันตรายได้แล้วไม่รู้ว่าน้องอาจจะโดนไอหมอผีคนนั้นอะ ครอบงำโดยการเอาของใส่หรือเปล่าหรือว่าทำขุนใส่อย่างนี้คนนั้นทำให้เราต้องรีบตามหาน้องตัวด่วนๆเลยทุกคนนะเลยมาหาคุณลุงเลี้ยงผีให้คุณลุงเลี้ยงผีช่วยเราในการตามหาตัวน้องเผื่อคุณลุงจะช่วยได้เพราะว่า คิดว่าถ้าคุณลุงใช้คาถาอาคมคุณลุงอาจจะทำให้เจอตัวน้องง่ายขึ้นแล้วก็ น้องจะได้ไม่ต้องตกอยู่ในอันตราย ไม่ต้องตกในน้ำมือของพวกหมอผีต่างๆทุกคนนะเพราะว่าน้องได้มีความพิเศษสักอย่างถึงโดนจับตัวไป ตอนนี้ผมก็ กับต้นไม้ก็จะไปหาคุณลุงต้นไม้อยู่กับคุณลุงแล้วตอนนี้ผมมาเปิดคลิปให้พี่อธิบายให้พี่เข้าใจก่อนทุกคนนะไปหาคุณลุงเลี้ยงผีกันทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้ น้องต้นไม้ก็นั่งคุยคุณลุงอยู่ทุกคนนะน่าจะอธิบายคุณลุงฟังเรื่องที่ น้องเล่นน้ำโดนจับตัวไป จอสวัสดีครับ
ตัวร้อนอยู่
ไม่ยอมไม่เยอะเปล่า โอ้ยทุกคนฟ้าครึ้มมาทุกคนนั้นดูดิ วันที่น้องโดนจับตัวไปคือฟ้าครึ้มมากทุกคนไม่รู้จะเกิดสิ่งไม่ดีหรือเปล่า ตอนนี้คุณลุงกำลัง พักผ่อนอยู่ทุกคนนะ นี่ของที่ผมเคยให้ต้นไม้เมื่อก่อนนี้จำได้ป่ะทุกคน
ใช่ครับเหมือน
มึงจมเมื่อย้ายเหรอ ต้นไม้รู้เรื่องที่พี่เล่าให้ฟังอะที่เด็กลิ้นดำมันจับตัวไปอะ รู้เรื่องใช่ป่ะ ตอนนี้เลยก็ช่วยงานกับพ่อแม่ที่ไร่อยู่ทุกคนนะผมก็ขึ้นมาหาคุณลุง ไม่รู้คุณลุงแกหลับหรือว่าแกทำสมาธิผมไม่แน่ใจนะ ตื่นแล้วตื่นแล้วคุณลุงตื่นแล้วทุกคน ผมขอตั้งกล้องไว้ก่อนทุกคนนะขอเข้าไปคุณลุงก่อนปรึกษาคุณลุงก่อนนะทุกคน มึงโจจะมาแก้เอ้ยพี่เดินมาช่วยอยู่สิ
呀，你就这挂本来，
นั่นแหละ
ว่ากันได้
ทุกคนคุณลุงเขาขอ
挂本来的不去，
ลุงขออะไรนะ
退去。
เทียนกับขันทุกคนนะแล้วก็น้ำด้วยผมไปหาคุณลุงแป๊บนึงทุกคนนะ คุณละมึงโจจะเรียนขึ้นเหรอ
嗯嗯，你我个来马哥这么巧有没有？
ทุกคน
ไม่เชื่อ
เขาเตรียมมาละ ขันกับเทียนทุกคนนะมาให้คุณลุง ไม่ใช่ยอ พี่มาเยี่ยมช่วยดาวพี่อ่ะ
我到
เรามาแล้วมา เนาะต้องเคยอยู่แล้วนะ
ไม่ใช่บอกไม่ใช่
ไม่ใช่เท่าพี่
ไม่ใช่บอก
บอกอย่าเท่นะ 不要。我没信心。ลงมาเถอะเนาะเบอร์อะไรมันจบ เบอร์ไหนอ่ะอาจจะขายเบอร์ไหน
เบอร์นั่นแหละ
我看一点，我当东西了，我看，我上面一点，还得带的位，这个当中。
เบอร์แก้วเลยมันจบ เดี๋ยวคุณเอาใจวะ
เนี่ย
เดี๋ยวคุณเอาแจกก็แจกละ
มันเจอเรามีมั้ย
我听懂。
ใส่เข้าในนี้เราต้องถึงตัว
哎呦呢，这呢是这个呢，老皮萨呢，我太苦太苦，那个里不了外头那个呢，
เขาได้มั้ยโจ
ให้กูรู้
太苦通，
ที่นู่นเหรอต้นไม้
เขาเคลื่อน
ฟังเขื่อน
你不。
เขื่อนไหนต้นไม้ นี่เปล่าแล้วก็ยังขึ้นเรามือวิวนะ
เออเนี่ยยีลงลงเลยเนาะโอ้แล้วพงลาจี
คนอะไร ภาษาคนอะไร
แล้วจะพงลาจีก็ฉลองเนี่ย ยีลงลงเลยเนาะ你这个ลงพงลาเนาะโอ้โหเนาะเลย
อ๋อ
อ๋อทุกคน รู้แล้ว คุณลุงบอกว่า น้องคนนั้นโดนไอ้คนนั้นจับตัวไปเสื้อดำจริงๆไอ้หมอผีหมวกง่อมอ่ะ มันจับตัวน้องไปที่ เป็นร่องน้ำเก่าลุงบอกเป็นร่องน้ำเก่าทุกคนนะแล้วก็เป็นที่อยู่ที่แบบใช้วิธีทำพิธีกรรมของมัน
องทองโดน
嗯，那就不说了呢，给我呸，
อยู่มันที่ขาน้องโจ
我个，
จุลไพ่มา
เลย
王下有
ก็ลงเหลืออยู่ เจ้าจะพูดโซดาnó tay phải đu là thảy
พันดู
这法度，
แต่เกพี
我说呢，有说老的啊，我谁的呢？
คนแหละ
对的
有苦皮老亏这个
mà tay có khu có mình nè
ก็คู
คุ
có khu có mình nè bao lì cái lông
อืม
miền nơi vậy có khu có mình nè
มีกลางคืน
ทุกคน
cái có phụ lưu rồi cái
คุณลุงบอกว่า
cho phụ chân nè cái phụ lưu rồi vừa nè
โอละโอเฉอโอละสีกูนะเฉอซาจะนะ
Ừ cái thứ gì vậy?
แกเมื่อก่อนสีกูแกหมอผีแกคนแล้วไต่เฉอนะ
Nó lẹ đi luôn rồi xong mấy cái
พี่อยู่นั่นแหละ
cái này thấy
ผมอาจจะดูไม่เป็นทุกคนใช่ไหมดูเป็นปะ ดูดิมันเฟ่ถึงอะไร มันมีแบบตัวอักษรต่างๆมันแบบรูปทรงแบบพวก มันรูปกันแบบ อะไรทุกอย่างรูปคนเดียวรูปหมอผี มีรูปของเด็กคนนี้วงกลมเนี่ย
đi chú giờ khíเอาเลย
ขี้อืม
ดูหมอเลย เฮ้ย มาผมตัดผม
อุทะ
โดดดังมาเลย
โอเค ชอบเจละยีชอบเจละยีโอเคโอปิงโกกูโกกูโกโอเคมีพวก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 โอเค ông nào thôi bảo u ấy à
เราเทคแล้วครับ
kita mà đậu được thôi khi lên nằm được cợt thì khi mà bơ mà thì nơi chè ông đủ vậy.
เลยโอ้สองคำตัว มา คน คนนี้พาย
อีไตโอจองโอทองโอกันอีไตโอจองโอจองโอกัน Được. Kita ah. Thì chờ cái thấy ô cho cái đó chỉ bút chỉ nơi nó một hiểu gì lại chỉ bút xong rồi.
ไว้เก็บในกระเป๋านะ ตัวนะกระเป๋านะ
<coughs>
ต้นไม้จริงต้นไม้ก็มีของดีแล้วต้นไม้ก็ไม่ค่อยแล้วแต่ว่าพี่ต้องพกไปเยอะนะ
Kita ah. Rồi giờ khi giờ bây giờ thấy tôi nè. Tôi khi một chỗ cái tôi bố gặp chỗ bút chỉ nơi kia lòng mở tôi nữa. Mà ui á. Vô.
โอ้ยเอาโจ
Ừ.
คนน้ำมนต์เปียกแฉะนะผม
Vậy em uống thôi.
มาเออก็ได้กับโจ
Ừ.
อ่าถู
Ya.
ใช่ปะอ่ะ
Tidak.
ผมให้เก็บไม่เก็บพี่ตามหาเด็กต่อ ทุกคนตอนนี้คุณลุงก็ทำการ ได้ น้ำมนต์แล้วก็ ทำการ ต้นไม้เพิ่งเททิ้ง เก็บไว้ก่อนเราเก็บไว้ใช้ก่อน เก็บไว้ใช้ตอนน้ำมนต์อะ ไว้หมายว่า ชุ่มตัวเราเงี้ยไว้ป้องกันพวกสิ่งชั่วร้ายทุกคน แล้วก็เดี๋ยว เราต้องรีบตามหาเด็กคนนั้นต่อทุกคนนะนี่แวะมาให้คุณลุงเลี้ยงผีดูให้ว่าเด็กอยู่ไหนทุกคนได้รู้คำตอบแล้ว ตอนนี้เด็กกำลังปลอดภัยอยู่ยังไม่ถึงกับขั้นถึงชีวิตทุกคนนะ
กูก็มันเนอะก็มันไปเชียว
พรุ่งนี้กลางคืนมันจะรีบทำพิธี
ไม่ต้องดีแล้วก็กูก็เลย
ต้องรีบตามหาเด็กทุกคนดูดิมืดมากเลยพี่มืดหมดเลยทุกคน เหมือนเด็กโดนจับปุ๊บมืดครึ้มเลยทุกคนเจอไหม โอเคพี่ไงเดี๋ยวเราสองคนขอรีบไปตามหาตัวเด็กก่อนทุกคนนะ ไงก็ขอบคุณคุณลุงมากที่ช่วยเราทุกคน ไป ทุกคนครับ เมื่อกี้เรากำลังจะไปทุกคนแต่ว่าคุณลุงบอกว่า ทักเราเมื่อกี้ว่าทุกคนเมื่อจมคุณหมอโหลอะไร
บริเดชที่ด้วย ลองพลานะ
โอ้ยเพิ่งไปเห็นไหมชั่วโมงเนี้ยถ้าไปแล้วนะเราเสี่ยงมากฝนตกทำให้เราเกิดการเสียเปรียบของมันทุกคนนะ ทำให้เราอาจจะ โดนมันเล่นงานได้ใช่ไหมทุกคนนะฝนตกหนักมากพี่
เดี๋ยวนั้นมันจะเสียมวยที่เธอนั้นมันบ้าไกลละ
ลุงว่าถึงไปตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าฝนตกอ่ะอาจโดนเล่นงานมาเปล่า อาตามหาตัวไม่เจอทุกคนเพราะว่าทำให้เราลำบากในการเดินทางมากทุกคน ดีมากทุกคนที่คุณลุงตักเตือนเราก่อนนะทุกคนนะ มึงโจ้
นั่นนี่เนาะ
อโย
นี่แล้วก็ชู นี่แล้วก็ ชูนะพูดแล้วก็อ่ะ ไม่ชูเพื่ออยู่ไงอ่ะ
ไม่เหรอ
这个人他啊碰你呢，我们也注意了，有了，
ลุงบอกว่าถ้าไปอ่ะไม่ต้องพาน้องต้นไม้ไป
我该么哦。
แต่ผมไปคนเดียวไม่ได้ทุกคนต้องพาเล็กไปดีทุกคนนะ เอาไงดีอะ ถ้าต้นไม้ไม่ไปผมต้องพาเล็กไปต้นไม้ต้องอยู่บ้านช่วยงานพ่อแทน
你这就不错呢，有呢。
คุณเขาตักเตือนมาว่าอย่าพาน้องต้นไม้ไปเพราะความปลอดภัยเพราะความชัวร์เพราะว่าต้นไม้อะมีของดีตัวถ้ามันได้ตัวต้นไม้ไปอีกคนอ่ะเราจะแย่มากทุกคนต้นไม้เข้าใจเปล่า
เข้าใจครับ
อยู่บ้านนะ
ครับ
ไม่ต้องร้องไห้นะพี่ไม่ต้องพี่ไม่ให้ไปโอเคเปล่า
ครับ
ไม่ต้องเสียใจพี่จะวันอื่นไปแน่โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคทุกคน แต่ว่ามีเวลาอีกไม่นานทุกคนนะต้องไปก่อนพรุ่งนี้ช่วงเคยยี่แล้วมึงโจกับคุณนะ
ก็กูก็มันเอามาตั้งเชื่อเนี่ยบริทองแล้วก็มันเอาโคตร
เขาว่าพรุ่งนี้ต้องไปก่อนมืดทุกคนนะก่อนสัก6 โมง พรุ่งนี้ต้องไปวันนี้มองไปไม่ทันแล้ววันเนี้ยทุกคนเพราะว่า เมฆเป็นครึ้มฟ้ามันครึ้มถ้าเราไปเราเสี่ยงมากถ้าฝนตกหนักขึ้นมาเราจะแย่เอา งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเตรียมตัวออกเดินทางแล้วก็ผมจะกลับไปบอกเล็กนะให้เตรียมของพรุ่งนี้เตรียมอาวุธให้พร้อม พรุ่งนี้เราจะไปตามล่าไอ้คนไอ้หมอผีหมวกง่อมกันแล้วก็ ไปช่วยตัวเด็กลินดำกลับมาให้พ่อแม่เขาทุกคนนะป่านนี้พ่อแม่เขาจะเป็นห่วงแย่ทุกคนนะ โอเคงั้นพี่ฮะเดี๋ยวสองคนขอ กลับไปก่อนครับตอนนี้พ่อกับแม่รอกินข้าวแล้วกลับไปกินข้าวด้วยต้นไม้นะ
ครับ
กลับไปกินข้าวก่อนแล้วก็คุณลุงเลี้ยงผีมึงโย่ใช่ปะ
ชอบละ
ถ่ายนะมึงโย่อะใช่ไงก็ขอบคุณลุงเลี้ยงผีมากจริงๆนะที่ให้คำแนะนำเราต่างๆไปทุกคน